สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราจะนำคุณมาสู่ ปฐมบทแห่ง จะเรียกว่าไงดี ถ้าเอาคนที่เก็บสะสมลายนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าปฐมบทแห่งความ วอดวายหรือปฐมบทแห่งจุดจบนะครับ นั่นก็คือ นี่จ้ะนี่ S I C colosseum นะครับผม อะไรเนี่ย Superior Imaginative colosseum นะฮะ หรือ อาร์ S I C รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับผมซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายที่ออกมาทั้งหมดก็ ห้ากล่องนะฮะ ลองสังเกตดูว่าแพ็กเกจเขาในแหม ก็จะรู้สึกถึงความฮารุฮารามากขึ้นนะฮะ นี่มีบอกชื่อศิลปินด้วยนะครับ เป็นไงแล้วก็บอกปีนะฮะ ปีที่ฉายไรเดอร์คนนั้นๆนะครับเนี่ยนะฮะ เอเอเห็นไงโอ้กล่องหนานะกล่องหนานะแน่นอนครับเพราะราคา up ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับตัวเดียวนะฮะ เฮ้ให้ดูปั๊บ เป็นไงเป็นไงโอ้โหดึงออกมาเป็นลิ้นชักอย่างนี้นะฮะ ข้างในเนี่ยก็จะมี สองถาดนะครับก็จะมีถาดตัวแล้วก็จะเป็นถาด prop เรียกว่าถาด prop แล้วกันเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี prop มาให้ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างตัวเนี้ยของคูกะเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆมินิไดโอนะครับผมและนอกจากนั้นนะฮะเขาก็จะให้ฐานมาด้วยนะนี่ซึ่งในฐานเนี่ยมันก็จะมีไอตัว เนี่ยนะฮะเป็นที่ขาตั้งนะเสียบด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นรางนะฮะแล้วก็เอาไปใส่ด้านหลังแล้วก็เอาไอตัว อ่าไอขาหนีบอะขาหนีบมานะขาตั้งมานะฮะเอามาเสียบมันก็จะเลื่อนได้นะครับผมเอาไว้ช่วยจับนะฮะเวลาตั้งโชว์มันจะได้ไม่ล้มอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ขาหนีบมานะให้มาแค่ฐานกับไอตัวสไลด์ด้านหลังนะฮะไม่มีขาหนีบอยากได้ขาหนีบไปซื้อ Stage X เพิ่มเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ Stage X ก็ไม่ได้รีมานานมากแล้วนะฮะ หลายคนก็ไปซื้อของจีนมาก็พอช่วยได้นะครับผมอืมอันนี้เป็น หนึ่งจุดและที่เราสงสัยว่าเดี๋ยวนะคือตอนแรกถ้าให้ฐานมาเฉยเราเข้าใจเราเข้าใจได้แต่ให้ฐานมาแล้วอันน่าเนี่ยมีร่องเอาไว้ใส่ไม้หนีบในคู่มือก็จะโชว์นะฮะในคู่มือจะโชว์อยู่แต่ไม่ให้ขาหนีบมาอ่ะ นี่คือหนึ่งจุดที่งงว่าอะไรวะ นี่ในคู่มือบอกมาเห็นนะเห็นนะ นี่นี่มันจะมีขานี่เสียบสไลด์นี่แล้วก็มีขานี่ซึ่งนะไม่มีให้มานะฮะ มาดูในส่วนของตัวก็จะมีนอกจากตัวแล้วก็จะมีมือมาให้เนี่ยนะฮะนี่ ห้าข้างนะครับผมเป็นสองคู่กันหนึ่งข้างนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้เป็น part ปาก ปากมาให้เปลี่ยนนะฮะเพราะว่าพอเป็น S I C แล้วเนี่ยอ่าเขาตีความแบบ ปากมันอ้าได้เออส่วนใหญ่ก็จะ S I C Rider เนี่ยก็จะแบบปากยิงฟันได้อะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็เลยให้ part ปากมาเปลี่ยนนะ นี่เป็นไง เป็นไง ตอนที่ เขาเปิดตัวว่าเนี่ย S I C มันจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นเป็นรุ่นเนี่ยนะฮะซึ่งเราจะเรียกกันสั้นๆว่ารุ่น colosseum เนี่ยนะฮะ ก็ หลายๆคนก็เอ้ามาทำต่อแล้วก็คาดหวังว่าให้มันมีตัวต่อนะฮะซึ่งมันก็มีตัวที่มันซีรีส์ละกันที่มัน run ต่อจริงๆนะฮะอย่าง โฟเซที่ยังไม่ออกงี้หรือว่าโกสที่ยังไม่ออกงี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวที่ถูกเอามาทำใหม่ก็คือคูกะกับริวคินะฮะในในชุดแรกที่เขาปล่อยภาพมาสี่ตัวนะ หลายๆคนก็สงสัยว่า เดี๋ยวนะคืออาริวคิเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันเป็น body เก่ามันเป็นรุ่นแบบจุดขยับน้อยอ่ะก็ทำออกมาใหม่ให้จุดขยับมันได้เยอะนะ แต่พอมาเป็นคูกะปุ๊บก็คืออ่ะคูกะอันแรกมันก็จะผอมๆประมาณเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนี้นะ แล้วเขาก็ในช่วงที่เขาพัฒนา body ให้แบบมันล่ำสันขึ้นแล้วก็ใส่จุดขยับให้มันเยอะแยะขึ้นนะฮะมันก็ออกมาเป็นคูกะรุ่นอ่า Decade Edition นะฮะ ก็คือมันก็แบบล้ำขึ้นมาแล้วนะมีจุดขยงจุดขยับเยอะแยะเลยเขาก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวนะแล้วจะทำคูกะอีกทำไมวะเออ นั่นสิจะทำคูกะอีกทำไมวะแล้วพอทำคูกะออกมานะฮะก็เหมือนกับแบบกึ่งๆว่าว่าจะกลับไปในในยุคตั้งต้นใหม่นะฮะก็คือที่มันเป็นคล้ายๆอะมนุษย์อะเออเนี่ยดูกล้ามนงกล้ามเนื้อมันซึ่งรุ่นนี้ก็จะมี เอ เค เอ ที่หลายๆคนตั้งให้ก็คือรุ่นบากินะฮะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันแบบว่า ยุบยิบยุบยับมากนะฮะยุบยิบยุบยับมาก เห็นในภาพก็แบบโอ้โหอ่าบางคนก็ก็ชอบอ่าบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ได้ชอบที่ส่วนใหญ่ที่ฟังแล้วไม่ชอบก็คือเขาจะบอกว่ามันเหมือนกับแบบคูกะอีกแล้วเหรอคือคูกะมันมันออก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 อะไรเงี้ยคือมันพัฒนาไปทีนึงแล้วมันยังพัฒนาอีกเหรอ แต่สำหรับคนที่ชอบก็คือ เออ มันมันไม่ได้ซ้ำกันไงสามตัวเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำกันเอออันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนพอเราเห็นว่าโอ้โหมันเป็นรุ่น เอ เค เอ บากิเนี่ยนะเราก็คิดว่าแบบโอ้โหมันต้องแบบล่ำสันนั่นโน่นนี่แต่กลายเป็นว่าพอเอามายืนเทียบกันในเซตใหม่ที่มันออกมาเนี่ยนะฮะชุดใหม่ที่มันออกมาห้ากล่องเนี่ยกลายเป็นคูกะตัวเล็กสุด <laughs> คูกะตัวเล็กมาก เลยแบบว่าเอ๊ะหรือว่าเขาทำแบบไอ้นี่นะ พวกพวกนักมวยหรือว่านักกรีฑาอะไรพวกเนี้ยพวกนี้เขาจะ lean อ่าเขาจะ lean มันจะแบบว่าตัวมันจะดูเหมือนผอมเกร็งแต่แต่นั้นคือกล้ามเนื้อล้วนๆอะไรอย่างนี้นะอันนี้เข้าข้างนะ <laughs> พยายามช่วยหาเหตุผลช่วยอยู่ว่าเออมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะแล้วเรามาดูสีกันบ้างนะฮะ ก็เอ้ย มันก็ผมโอผมโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งแล้วกันไม่ไม่ได้ถึงกับกับว้าวมากโอเคในความที่แบบเนี่ยอ่ะตรงชุดกงชุดเกาะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอ่าสีแดงแบบมันๆหน่อยนะฮะซึ่งก็จะมีอ่าเป็นไอ้ตรงชายเนี่ยตรงแถบข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นปกติที่ทำผ่านๆมามันก็จะเป็นแบบสีออกอมส้มๆนิดๆออกทองแดงทองแดงหน่อยอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่อันนี้ก็คือเขาจะทำเป็นแดงเมทัลลิกนะฮะไม่แน่ใจว่า candy tone หรือเปล่าน่าจะใช่นะสายตาไม่ดีเออเออ แล้วก็มันก็จะมีความเนี่ยแหวกเว้านะนะเกาะแบบเหมือนประทับแปะด้านหน้าแปะด้านหลังแล้วมีเชื่อมตรงนี้ตรงนี้ก็จะเห็นเหมือนเป็นกล้ามเนื้อก็คือไอ้ตรงสีดำเนี่ยเหมือนเป็นกล้ามเนื้อของของพี่เขาอะนะฮะ ด้านหลังอันนี้ยังไงหลังๆนี่ชอบชอบทำแบบนี้รุ่นโชว์กระดูกสันหลัง นะโชว์กระดูกสันหลังกันนะฮะ ด้วยความที่แบบมันกล้ามเนื้อมั้งนะเออกล้ามเนื้อล่ำจัด และด้วยความที่เคยแกะมาเล่นแล้วเอาไปลงในมันไม่ใช่ของเล่นเล่นแล้วแล้วก็เคยตั้งโชว์ในตู้มาสักพักหนึ่งนะฮะสิ่งที่ได้มาณปัจจุบันก็คือ S I C ก็ยังเป็น S I C นะฮะมันก็จะมีความ เนี่ยนะ อาจจะต้องเอาไป อัดน้ำยาซะหน่อยนะให้มันอดทนมากขึ้นนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมือเนี่ยให้มาเปลี่ยนมือมันก็เหมือนเดิมแหละก็ถอดปุ๊กปักปุ๊กปักอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนปากแล้วกันนะฮะวิธีการเปลี่ยนปากคืองัดปากมาเลย เอบ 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 เล็บก็ไม่มีเล็บยาวมากก็ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวมันไปข่วนหลุดออกมานะเอบออกมาแล้วคูกะก็จะปากหายอย่างนี้นะฮะอ่าปากแหว่งงี้นะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป อ่ะ เนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ด้านบนเนี่ยจุกกุดจุกกุดอย่างนี้นะฮะเอาเดือยเนี่ยสอดเข้าไปข้างบน ก็ก็จะยากๆหน่อย อึ๊บอ่านี่ได้แล้วอ้าปากหวอเป็นรุ่นอ้าปากหวอนะฮะนี่คล้ายๆ Predator เหมือนกันนะมีเขี้ยวออกมาข้างๆอย่างนี้นะฮะอ๋อ อย่างงี้อ่าอ่ะมาดูจุดขยับบ้างนะฮะใน รุ่นใหม่เนี่ยในความที่เขาใส่จุดขยับเข้าไปให้มันเยอะๆแล้วมาดูซิว่าพี่จะขนาดไหนอ่านี่ปุกปากปุกปากอ่ะคอเขาอย่างนี้นะฮะตัวนี่นะ อ่าอ่าอ่าได้เยอะได้เยอะได้เยอะจริงๆเยอะสมใจอยากแล้วนะตานี้นะฮะนะแขนนี่นะ อืม อืมเต็มเหนียวนะฮะเต็มเหนียวนะฮะ ไม่นับสีเปื้อนตรงนี้ถ้ามีสีทองเปื้อนไม่นับอันนี้นะ อ่ะขาเอ เออ่ะ เอยังไงยังไงโอ้โหได้ขนาดนี้ พับขึ้นมาเตะตะกร้ออย่างนี้ยังได้เลยนะฮะนั่งขัดสมาธิเป็น Doctor Strange ก็ยังได้เลยเอ เต็มเหนียวมากนะฮะเต็มเหนียวมากสำหรับอ่าจุดขยับนี้นะฮะซึ่งแน่นอนครับพอมันขยับมันขนาดนี้นะฮะเราก็ขยับเล่นอย่างหนุกหนานแล้วก็นี่แหละเป็นที่มาที่ขาหลอยนะ <laughs> อ่ะตัวก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดู prop ที่เขาให้มาบ้าง อ่ะมาดู prop นี่นะฮะที่เขาให้มาก็จะเป็นปีศาจตั๊กแตนนะฮะนี่นอนนอนจมกองดินเลยนะอ่าแล้วก็เขาก็จะให้ part มานะฮะต้องแขนมันก็จะหายไปก็ต้องเอาแขนเสียบเข้าไปฟลืดฟลืดฟลืดอ่า แขนหงิกงออย่างงี้แบบอ๋อโดนเหยียบอ๋อเนี่ยแล้วก็ให้ผ้าอันนี้มาด้วยนะฮะ ซึ่งผ้าเนี่ย มันก็ดูดิตรงปลายผ้าเขาแบบว่าทำให้มันคล้ายๆขาแมลงเนี่ยเห็นนะ เออเออมันก็มีความดีไซน์นะเนี่ยแล้วดูทำลงทรงลงสีมามันก็คล้ายๆแบบปีกด้วยนะคล้ายๆปีกผสมขาแมลงอะไรอย่างเงี้ย แต่มองเผินๆมันก็เออก็คล้ายๆเลือดกระฉูดดีเหมือนกัน เนี่ยเราทำมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะให้คุณพี่คูกะเนี่ยขึ้นไปย่ำยีอ่าขึ้นไปย่ำยี จะย่ำยีตรงไหนก็ เลือกเอานะอยากให้พี่เขาเหยียบตรงไหน เลือกเอาเลย อ่ามันก็จะเป็นเนี่ยอ่าเป็น prop ที่ชอบตัวนี้นะชอบตรงนี้เลยชอบแค่ตรงนี้จริงๆนะฮะ ที่เราไม่ได้ anti เพราะว่าเนี่ยเราชอบอะไรที่แบบอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูมันดูมีเรื่องราวดีนะเออก็เนี่ยให้มาเป็น prop อย่างเงี้ยนะฮะ และเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้อยู่ดีๆวันหนึ่งก็คือเรากลับไปชอบแบบไอ้ S I C volume หลักหน่วยอะรุ่นที่ยังแบบขยับไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เราไม่ได้เอามาจับ action เล่นตูมตามอะไรอย่างนั้นแล้วอะเออ มันการที่มานั่งเอาแค่นั่งมองอะแล้วหยิบจับนิดๆหน่อยๆมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึก น่าน่าจะทำให้เราเปลี่ยนมาชอบอะไรพวกนี้มากขึ้นอะไรนะเออ เหมือนกับที่หลายๆคนก็หันไปเล่นงานปั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะฮะอ่า prop ก็มีให้ประมาณนี้แล้วก็ ฐานนะที่เขาให้มานี่ที่ฐาน นะฮะก็จะสกรีนลายนะฮะแล้วก็จะมีชื่อศิลปินด้วยนะครับนี่ก็คือคุณเลียวโอยามะนะฮะ อ่ะ คือฐานใครฐานมันมันจะสกรีนไม่เหมือนกันเลยนะและเนี่ยอันเนี้ยด้วยความที่เขาใส่ชื่อศิลปินเข้ามาด้วยเนี่ยแหละที่ทำให้ อ่า คนในคนที่สะสมเล่น S I C เราก็เลยแบบมานั่งคุยกันว่าเอ้ยมันพยายามแบบที่จะทำให้มันเป็นกึ่งกึ่งงาน art หรือเปล่าเพราะว่าก็เหมือนกับการให้เกียรติศิลปินด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเครดิตมันจะไม่ได้แบบว่าอล่างฉางขนาดเนี้ยก็คืออันเนี้ยนี่แบบว่าเน้นไปเลยว่าเนี่ยศิลปินคนนี้ทำนะเนี่ยที่ฐานก็มีที่กล่องก็มีตัวหนังสือตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะเขาก็เลยแบบ อ่า up ราคากับความที่แบบเขาอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับน่าจะเดินเกมการตลาดพลาดนะคือจะจะมุ่งเน้นศิลปินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่า เอ่อกับการที่แบบว่าเหมือนจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่แล้วก็สุดท้ายก็ เหมือนตายน้ำตื้นอ่ะมันไปไม่รอดนะฮะ ผมว่าปัญหาใหญ่ๆเลยนะ ที่ทำให้มันไปไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของพอเขาอัพทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนครับ เขาก็ต้องอัพราคาขึ้นมาด้วยถูกป่ะทีนี้พอเขาอัพราคาขึ้นมาด้วยในจังหวะที่ ความนิยมของมันเนี่ยมันลดลง นะฮะพอความนิยมลดลงกับการพยายามอัพและขึ้นราคาเนี่ยมันสวนทางกันนะความนิยมก็คือเหมือนกับความต้องการทางตลาดมันน้อยลงและขายให้แพงขึ้นก็กลายเป็นว่าคนมันก็แน่นอนครับอ่ะ คุณไม่ค่อยอยากได้แล้วมันยังขายแพงอีก คุณก็ยิ่งไม่ซื้อถูกไหมนั่นแหละมันก็เลยน่าจะเป็นปัญหาแล้วเป็นที่มาที่ทำให้สุดท้ายก็ก็หายสาบสูญไปนี่ก็ก็ประมาณสามปีแล้วนะ หายไปไม่มีข่าวข่าวไม่มีอะไรโชว์ในงานใดๆทั้งสิ้นไม่มีการกล่าวถึงกระทั่งในเว็บไซต์นะ ในเว็บไซต์ผมเข้าไปดูแล้วอะเมื่อก่อนเนี่ยในเว็บอ่าของ Tamashii Japan เนี่ยนะฮะมันก็จะมีเหมือนแบ่งเป็น category เป็นแบบชื่อลายนั้นๆอ่ะสมมติลาย เอส เอส Figuarts คุณคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโบชัวเลย มันก็จะขึ้นมาเป็นตารางตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย ถ้าเราเข้าไปใน S I C เราก็สามารถเข้าไปดูได้ไป run ดูได้ว่าอ่าตัวนี้ volume เท่าไหร่ตัวนี้วางจำหน่ายเมื่อไรราคากี่เยนอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนแคตตาล็อกให้เราดู แต่ปัจจุบันเนี่ยผมคลิกเข้าไปใน S I C ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่มีขึ้นแล้วนะ ก็เลยอ๋อสงสัยน่าจะปิดไลน์จริงๆ แล้วเพราะตอนนี้ไม่ไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่มีรูปโชว์แล้วนะฮะ เมื่อก่อนในเวลาเราหาข้อมูลเราจะไป save รูปแบบ รูปรีวิวอะไรพวกนี้เราสามารถเข้าเข้าไปไป save รูปจากตรงนั้นได้แต่ปัจจุบันไม่มีให้ใช้แล้ว <laughs> สวยแล้วกู <laughs> อ่ะกลับมาที่ตัวงานต่อเนี่ยเขาก็จะให้อันนี้มานะ แล้วก็ เวลาตั้งโชว์แล้วก็อ่ะเนี่ยจัดชุดเต็ม จัดชุดใหญ่ใส่เข้าไปเลย นะเดี๋ยวมันต้องหันตรงไหนวะให้หน้ามันออก <laughs> เลือกไม่ถูกเลยกู เออในประมาณนี้แหละเนี่ยอ่ะก็จัดอันนี้ใส่เข้าไปเอานี้พี่นี้ใส่เข้าไป อ่ะนะฮะก็ให้พี่เขายืนไปบนฐานไงเป็นไงมันดูอลังการงานสร้างไหมอลังการนะเออดูอลังการนะ ชอบชอบโดยส่วนตัวชอบก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะอาจจะเป็น ส่วนน้อยที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะ มันเลยทำให้ไปไม่ถึงฝันนะครับ ก็ต้องล้มเหลวกันไปนะจ๊ะโทษใครไม่ได้นะฮะก็ต้อง โทษตัวเองแผนการตลาดตัวเองเนาะ ก็ จัดได้ว่าเป็น ผลงานชิ้นหนึ่งที่ โดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกค่อนข้างจะจะถูกใจนะฮะถ้าไม่ไม่ไม่ได้คิดว่ามันอยู่ในลายอะไรอะนะฮะกับสิ่งที่เขาให้มานะฮะ แต่ว่าราคาตอนตอนแรกๆนี่ก็อาจจะโหดร้ายไปหน่อยนะเพราะว่าตอนแรกตอนแรกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยด้วยความที่ผมพีทุกตัวนะราคามันก็จะอยู่ที่แบบ ช่วงสองปลายถึงสามต้นอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งโห ออกมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะผมไม่รู้ว่าว่าที่ต่างประเทศเป็นยังไงนะแต่ในบ้านเราเนี่ยโอ้ยดาวดิ่งดาวดิ่งน่าดูชมเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะดาวน่าดูเลยดิ่งมากนะดิ่งจนแบบว่าเฮ้ยโหมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ผม ผมชอบเอออ่ะให้คะแนนกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้นี่สามอู้ฮูนะฮะ อยากให้สามจริงบอกตรงเลยว่าอยากให้สามแต่ติดอย่างเดียวตรงที่ไม่เข้าใจเรื่องที่ให้ฐานมาแล้วไม่ให้ขาหนีบมาคือถ้าให้ขาหนีบนี่ perfect มากเลยแต่เนี่ยไม่ให้ขาหนีบมาแล้วก็ เอ่อ ออกบ่อยไปนิดนึงกับคูกะ <laughs> ออกบ่อยไปนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ไปสองอู้ฮูครึ่งครับผมสองอู้ฮูครึ่งนะฮะสำหรับ S I C Kuuga รุ่นบากิรุ่นนี้นะครับผมอ่าอ่ะใครมีความคิดเห็นรู้สึกยังไงกับไอ้เจ้าตัวนี้บ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะก็จะรออ่านความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับว่ายังไงอ่ะแล้วก็สำหรับตัวต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามดูกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนละจ๊ะสวัสดีครับ ว้าวโอ้ยโอ้ยจะ no fear no pain ซะหน่อยมึงเอ้ย